ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เชิญสักการะหลวงพ่อแก้วตาศักดิ์สิทธิ์อายุ สองร้อยสี่สิบสี่ ปี ประดิษฐานที่วัดอุดมธานีพระอารามตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มีสาธุชนผู้ใจบุญแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภขอความเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัว ประวัติหลวงพ่อแก้วตาเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีอายุราว สองร้อยสี่สิบสี่ ปี พศสองสามสองศูนย์ ถึง สองห้าหกสี่ ในช่วงรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ลักษณะพระพุทธองค์ในอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองแสดงปางมารวิชัย พระพุทธองค์ลายดอกพิกุล ขนาดหน้าตัก สิบเก้า นิ้ว โดยมีประวัติความเป็นมาชาวเวียงจันทน์ได้อพยพมาตั้งรกรากปีพศสองสามสองศูนย์ แม่แก้วตาได้นำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี้มาด้วย และมีจิตศรัทธาได้สร้างวัดขึ้นชื่อว่าวัดแก้วตา จึงได้นำพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นประดิษฐานเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถปัจจุบัน มีอุโบสถหลังเก่าเป็นหลักฐาน และมีแม่สาวหนุ่มมีจิตศรัทธาสร้างวัดขึ้น ชื่อว่าวัดอุดมอยู่ติดกัน จนกระทั่งประมาณพศสองสี่หกศูนย์ ได้รวมวัดแก้วตากับวัดอุดมเป็นวัดอุดมรัตนาวาสแล้วสร้างอุโบสถขึ้นมาใหม่ ต่อมาสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้เสด็จมาตรวจการคณะสงฆ์จังหวัดนครนายก ทรงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดอุดมธานี และเมื่อปีพศสองห้าสี่สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้ยกวัดอุดมธานีฐานะวัดราชขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ห้าธันวาคมสองห้าสี่สอง และปัจจุบันมีพระครูปริยัติโพธิสุนทร ประทวนสาดรบกนักธรรมเอกปทสี่ปปสปวสอายุ ห้าสิบสี่ ปี พรรษา สามสิบห้า เป็นเจ้าวาด พศสองห้าห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.